สวัสดีครับ วันนี้เรามาผัดก๋วยเตี๋ยว คนจีนเขาเรียกว่าผัดหมี่เตี๋ยว วันนี้วันหยุด ไม่ได้หยุดหรอกครับ เราหยุดของเราเอง <laughs> เป็นวันพุธ ก็ให้แม่ครัวเขาผัดก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวจีน หรือคนจีนเขาก็เรียกว่าหมี่เตี๋ยว ผัดง่ายๆครับ เรามาลวกเส้นเสร็จก็ใส่น้ำมัน แล้วก็มาผัดให้ร้อนๆแล้วใส่ต้นหอม กระเทียมเจียว ถ้าเราจะใส่ไข่หรือว่าจะใส่ เขาเรียกอะไร กุ้งเกิ้งอะไรก็ใส่ได้ ส่งเครื่องไปเลย ที่ร้านค้าเมื่อวานนี้ผมไปกินอส่วน โอ้ไม่ได้เรื่อง มีแต่แป้ง ไม่อร่อย รสชาติจืดมากที่เดอะมอลล์ ท่าพระ ไม่ได้เรื่อง ราคา 120 บาท วันนี้เราก็พอดีเข้าไปในซุปเปอร์ ก็เห็นหมี่เตี๋ยวเราก็มาซื้อ เอามาผัดกินดีกว่า อยู่บ้านนะครับ เราไม่ได้ทำอะไร หิวขึ้นมาแล้วก็ผัด มาม่าเราก็เบื่อแล้ว เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ กิน อันนี้เราก็ใส่ซีอิ๊วหน่อย ใส่หรือยัง ต้องใส่หน่อย หอมๆพริกไทย โอเค ใกล้เคียงละ โอเคนะครับ